พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ขึ้นครองราชย์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญราชการปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด หก รุ่นนะฮะ เริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นตาแผ่นดินเหมือนกันนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นตาครุฑ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นรูปเรือหงส์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ด้านหลังเนี่ยเป็นวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็รุ่นที่หก ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นวัดพระแก้วเหมือนกัน ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ารุ่นที่ห้า แล้วก็มีการปรับโฉมเล็กน้อยในที่แบบที่เราใช้ปัจจุบันนี้ครับ ส่วนเหรียญที่เราจะพูดในวันนี้นะครับ คือเหรียญบาทที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทย ประมูลเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในงานประมูลเอื้อเสรีจบราคาที่ สี่แสนสามหมื่น บาท เหรียญตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นเพียงตัวอย่างทดลองเท่านั้นนะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับ พระเศียรเนี่ยของเหรียญที่ราคาแพงด้านซ้ายมือเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าเหรียญขวามือเล็กน้อย ส่วนด้านหลังนะครับจะสังเกต เห็นความแตกต่างได้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ คือปีพศเนี่ยเหรียญที่แบบแพงเนี่ยจะเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แต่เหรียญตัวธรรมดาเนี่ยที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อย ดูกันอีกครั้งชัดๆนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ปีพศนะครับ ขอย้ำว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับที่พูดถึงก็คือ เหรียญชนิดราคา หนึ่ง บาทนะครับ ไม่ใช่ปีอื่นนะครับ ตัวที่แพงก็คือชนิดราคา หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ขอ จบเรื่องเหรียญ ชนิดราคา หนึ่ง บาทที่แพงที่สุดในประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ